ไฮโซน้ำหวานตอบข้อสงสัยแต่งรูปให้นมดูใหญ่จริงเหรอ นาวินต้าเข้ามาคอมเมนต์ด้วย ทะเลเดือดของจริงสำหรับทริปนี้ของคุณแม่ลูกสอง ไฮโซน้ำหวานพัสวี ภรรยาคนสวยของนาวินต้าที่พาครอบครัวหนีโควิดกันไปพักผ่อนอยู่ที่เกาะพีพี แล้วไฮโซน้ำหวานก็มีแต่ภาพแซ่บๆ ใส่บิกินี่ออกมาลงโซเชียล งานนี้เลยทำให้มีคนสงสัยว่าภาพสวยๆอึมๆของไฮโซน้ำหวานนั้น แต่งรูปให้ดูนมใหญ่หรอ งานนี้เจ้าตัวก็เลยขอออกมาโพสต์เคลียร์ด้วยตัวเองเลยว่ามีคนบอกว่าแต่งนมให้ใหญ่เหรอ ขอตอบแบบขำๆนะคะ เป็นคุณแม่ให้นม ไม่มีความจำเป็นต้องแต่งค่ะ เพราะมันจะใหญ่อยู่แล้ว แม่แม่รู้ดี ถ้าแต่งรูปทำได้สวยกว่านี้เยอะ เพื่อนส่งมาให้ดู เลยต้องเอามาตอบสักหน่อย แฮชแท็ก ไม่จำเป็นต้องแต่งรูปโดยเฉพาะนม แฮชแท็ก ใหญ่อยู่แล้วแม่ให้มา แอดนาวินต้าแต่งไม่แต่งช่วยตอบหน่อย ฮ่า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 แถมคุณสามีอย่างนาวินต้ายังเข้ามาคอนเฟิร์มคอมเมนต์ด้วยทันทีว่ารุ่นสองลูกสองของแท้ไม่มีปลอมครับ ขอขอบคุณภาพไฮโซน้ำหวานนาวินต้า ภาพและแหล่งข้อมูลสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ